พระวินิจฉัยมไหสุรยพิมาน สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ทรงแสดงพระธรรมเทศนา ถวายทศพิธราชธรรมจริยาธิกถา หรือธรรมะ10 ประการ ที่พระราชาพึงทรงยึดถือปฏิบัติแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินเลียบพระนคร โดยขบวนพยุหยาตราทางสถลมารค เพื่อให้พสกนิกรได้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ชื่นชมพระบารมี ณ วัดบวรนิเวศวิหาร วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม และวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ในวันที่ 6 พฤษภาคม 2562 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จออกพระที่นั่งสุทไธสวรรย์ปราสาท พระบรมมหาราชวัง พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ คณะรัฐมนตรี ผู้แทนศาสนา ผู้แทนคณะพาณิชย์ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระพรชัยมงคล เสด็จออกณสีหบัญชร พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้พสกนิกร ถวายพระพรชัยมงคล พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้คณะทูตานุทูตกงสุลต่างประเทศประจำประเทศไทย ผู้แทนองค์การระหว่างประเทศในประเทศไทย เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระพรชัยมงคล วันที่ 12 ธันวาคม 2562 เสด็จพระราชดำเนินเลียบพระนคร โดยขบวนพยุหยาตราทางชลมารค ทั้งนี้พระราชพิธีบรมราชาภิเษกเป็นวันที่ปวงชนชาวไทยทั่วสารทิศได้จารึกไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อม ซึ่งนับตั้งแต่เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจ เพื่อพระราชทานความช่วยเหลือพสกนิกรในยามได้รับความทุกข์ร้อนมาโดยตลอด และทรงสืบสานรักษาและต่อยอด ทรงครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป ดังพระปฐมบรมราชโองการมาโดยตลอด